สำหรับลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่สอบถามเข้ามาค่ะว่าปุ๋ยอินทรีย์กทมสามารถใช้กับสวนองุ่นหรือว่าต้นองุ่นได้ไหมนะคะคำตอบก็คือได้ค่ะ การใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงดินนะคะ ให้กลับมามีคุณภาพที่ดีมากขึ้น แล้วก็ช่วยเสริมฤทธิ์ของปุ๋ยเคมีเนี่ยสามารถให้ทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีการใส่เนี่ยขออนุญาตแบ่งเป็น 3 ช่วงด้วยกันค่ะ นั่นคือช่วงแรกนะคะ ก่อนแตกตาค่ะ จะเป็นช่วงที่จะทำให้ปุ๋ยเนี่ยเข้าไปซึมเข้าไปในรากดีทำให้ต้นองุ่นมีการสะสมอาหารนะคะ จะช่วยเพิ่มในเรื่องของดอก แล้วก็จะช่วยให้แตกตาได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งสัดส่วนการใส่นะคะจะอยู่ที่ 2 กิโลกรัมต่อต้นนะคะ อีกรอบนึงนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่หลังติดผลเล็กแล้วค่ะ ก็แบ่งใส่ที่ 2 กิโลกรัมต่อต้นเช่นเดียวกันค่ะ และหลังเก็บเกี่ยวนะคะ ใส่ที่ 2 กิโลกรัมต่อต้นเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าสามารถแบ่งใส่นะคะ แล้วก็จะลดทอนเพิ่มนะคะ ตามขนาดของต้นได้เลยนะคะ การใส่นะคะก็อยากจะให้ใส่ห่างจากโคนต้นประมาณที่ 30-50 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็พรวนดินนะคะคลุกเคล้ากับดินรอบที่ปลูกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ต้องรดน้ำตามนะคะ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยเนี่ยสามารถซึมเข้าสู่ดินเข้าสู่รากได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็อยากจะให้ลูกค้านะคะ ได้ทดลองใช้ปุ๋ยอินทรีย์กทมของเราค่ะ เพราะจะช่วยคืนดินที่ดีให้กับต้นองุ่นของคุณค่ะ